สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง FernAngna นะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์นจะพาทุกคนทำเมนูให้เข้ากับเดือนแห่งความรักนะคะ นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ใครก็ทำได้ค่ะ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าแซลมอนดอกกุหลาบนะคะ แซลมอนดอกกุหลาบก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ ให้กับแซลมอนซาซิมิ ให้มีรูปร่างรูปทรงแล้วก็ texture ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเป็นของฝากของขวัญ เนื่องในวันพิเศษวันครบรอบวันเกิดวันเซิงกันครั้งแรกวันนู่นเซิงกันครั้งแรกวันนี้ <laughs> วันอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยงามอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเฟิร์นก็เลยคิดว่าเออทุกคนน่าจะทำกันได้เนาะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือ แล้วถ้าใครจะขายนะคะ ใครจะทำขายให้กับคนอื่นกินเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะใส่ถุงมือด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้ทุกคนนะคะ แล่ปลาแซลมอนเป็นซาซิมิแบบนี้เลย ความหนานะคะ ประมาณนี้ก็โอเคเลยนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ โอเค พอได้ชิ้นแบบนี้แล้วเราก็มาทำเป็นแซลมอนดอกกุหลาบกันเลยค่ะ แซลมอนนะคะ เขาจะมีช่วงตรงนี้นะคะ ที่เป็นมุมฉากกับช่วงนี้นะคะ ที่เป็นช่วงหาง ให้วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็ทับช่วงหางค่ะ นี่ ทับช่วงหางแบบนี้นะคะ เอา เอาหัวมันทับหางค่ะ อ่า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ความจริงก็คือต้องใช้เขียงยาวๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่อ่ะ ยิ่งอยากได้ดอกกุหลาบแบบมี layer หนาๆเยอะๆมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยาวเลยทุกคน ทำยาวๆเลยค่ะ โอเค มันก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่ามันยาวเกินถาดแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะม้วนก่อนเลย เริ่มม้วนนะคะ ก็ม้วนตั้งแต่หัวนี่แหละทุกคน นี่ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาที่เหลือเนี่ยมาทำให้เขาเป็นดอกบานๆหน่อยนึง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายค่ะ นี่ จัดทรงนิดนึง นี่ อยากได้บานขนาดไหน อยากได้ดอกไม้บานขนาดไหน เราก็ทำให้มันบานตามที่เราต้องการนะคะ โอ๊ย นี่คือการรีวิวดอกกุหลาบเลยเนี่ย น่ากลัวมาก นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ แซลมอนดอกกุหลาบ เลือกความบานได้ตามใจเลยนะคะ
โอ้แซลมอนรูปหัวใจ
แซลมอนดอกกุหลาบ
อืม
สงสัยตาบอดแล้วแหละมองเป็นรูปหัวใจอ่ะ
เออ โอ้สวยจ้ะนั่งทำแป๊บเดียวเองอืมเหมาะสมกับวันวาเลนไทน์ของเราจริงๆอ๋อ
อืม มันเลยไปแล้ว วันวาเลนไทน์ที่กูไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกความรักของเราก็สดใสเหมือนปลาแซลมอนนี่แหละ วันนี้แหละถูกหวย
ใช่
อืม
วาเลนไทน์ไม่สำคัญวันนี้ค่ะ เราจะไปรับเงินล้านกันแล้ว
เราเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราจะไปขึ้นเงินอยู่ที่กรุงเทพ
งั้นเราไปกันดีกว่า
ปะไม่ต้องกินแล้วแซลมอนนะ
วันนี้เราจะเป็นเศรษฐีค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เฟิร์นฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเฟิร์นจะมาทำอะไรแบบ เลิศๆอีก วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย